สวัสดีครับ คลิปนี้ก็นาทีปีหนมาเยี่ยมสัปเหร่อบ้างครับ เขาสบายครับ เขาได้ตู้แอร์ครับ อ่าเร็วๆนี้นะครับ ใครสนใจตู้แอร์นะครับ เป็นแบบงานเลเซอร์อ่าตู้แอร์หัวสแตนเลสนะครับ ทักมานะครับ มีชุดสำเร็จนะครับ โดยเฉพาะ แอล ห้าสิบ นะครับ <coughs> เป็นงานเลเซอร์นะครับ งานเลเซอร์ ราคาไม่แพงครับ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดู เดี๋ยวจะมาลงในเพจนะครับ อ่า หัวจะไม่ใช่ทรงนี้นะครับ เนี่ยเขาเอาไปซ่อมถึงนครสวรรค์นะครับ เอาไปซ่อมที่ร้านเลยนะ ไปถอยส้นกันเท่ วันนี้สัปเหร่อมาสองเลยครับ โอ้มันติดขาดน้ำตัวนี้ ตู้แอร์ครับสบายจัดเลย แค่นี้ก็ติดคราดนะครับ ยังยังไม่เอานะครับ เนี่ย ยังไม่เอาเอ่อน่าจะ หวานปั่นนะครับ นี่เบื้องเขาเหือมันเกิดนี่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  อันนี้คันอีเขียวสัปเหร่อเกี่ยวนะครับนี่ นี่ หน้าตัวเองมันยังไม่ได้ไถเลยครับ มาไถรับจ้างก่อน น่าจะไม่เกินหกหมื่นนะครับ น่าจะไม่เกินหกหมื่นทั้งชุดแอร์ทั้งหัวทั้งตู้ทั้งอะไรนะครับ น่าจะไม่เกินนี้ครับ แต่หัวโครงสร้างก็น่าจะเป็นสแตนเลสครับ ผมก็ยังไม่เห็นครับ มี อ่า เจ้าของบอกมาครับ รอให้ผมไป เปิดตัวให้ครับ ผมยังไม่ว่างไปเลยครับ ก็ช่วงนี้กำลังเตรียมหว่านข้าวนา ไหนจะถอนมันอีก เสียงรถมันไม่หนักเลยครับ ดูครับ ไปแบบนิ่มๆเลย ใครว่าไถไม่เก็บมุมนะครับเนี่ยเห็นไหมสัปเหร่อมันดันเก็บแล้วเนี่ย มันดันเก็บมุมมันง่ายกว่าครับ แต่ก็ยังว่าครับดูมันมันไม่มีหญ้าสักเส้นเลยมันก็ดูเนียนตากว่า เดี๋ยวดูเขาจะ โอ้เบื้องหน้าแอร์เขาไหลไหม แล้วใบดันอย่างนี้ก็ได้เปรียบครับ
แต่พวกหัวข่อยมาไถหน้าอยู่
ฮะ
หัวข่อยมาไถหน้าอยู่
อย่าง
คือหัวมาไถหน้าอยู่นี่
แต่กูไปบ้านมึงมาอยู่มีเงินร้อยหนึ่งปะ
ฮะ
มีเงินร้อยหนึ่งปะ ถือเขาลอยปะปั๊มนี้เขาให้โอนปะวะ
อะไรนะ
ปั๊มน้ำมันได้ไหม
โอ้ย
เออโอนในสีโอน
โอ้ยเราไปท้ายดอกอันนี้ไปบ้านแล้วเขา
ใส่โอ้เอาเลยมันมาดิ
เออเอาเลยเอาเลยเพราะมันมาเกี่ยวแล้วเกี่ยวไปเขาว่าเฮียสิเลย เขาว่านเลย ว่านแล้ววะ รอสนามมาอย่างเดียว
ตู้แต่งมาดิตู้แต่งแล้วยังเครื่องหยอด แล้วยัง
แล้ว
มึงหยอดมือใด
ฮะ
สิหยอดมือใด
มาในหัว
เอา
แต่ว่าตรงนี้สิบ้านมันเพื่อทัดแหละ
แล้วบ่หยอดบ่ คือบ่หยอดวะ
นี่แหละต่อต่อกันนี่แหละ
หืม
ต่อต่อกันนี่แหละ
มือไถตัวไหนต่อนี่
ฮะ
ไถตัวนี้
ตัวนี้ว่านแล้วไอ้
โอ้โอ้โอ้มาแล้วเออ อันนี้เด้อรถสัปเหร่อเด้อดิเกี่ยวจะเป็นสิล่ะดิเห็นบ่เนี่ย
โอ้ยอย่าอย่า เอาไปเบิ่งใกล้ๆนะ
โอ้ย เนี่ยดูเขาสบายครับ <coughs> มาดูคันนั้นไม่มีใบดันดู ดูเขาจะเก็บมุมยังไงอีกคัน อีกคันมีใบดันอีกคันไม่มี เครื่องหยอดสัปเหร่อยังไม่เสร็จครับ แต่ผมหยอดไปแล้วเมื่อวานหยอดไปสามสิบกว่าไร่ เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้มันก็เอาใบดันแซะ มันก็จบครับ เมื่อวานก็มีปัญหาครับหลานไถนาครับ โอ้คางกันแท้ไหม คิดดูรถหยอดยังไหลเลยครับมันเอียงมากครับมันสาดสาดขึ้นเยอะแล้วไม่กบร่อง ปัญหาใหญ่เลยครับ ก็มันถามว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคอมเมนต์บอกว่า รถเกี่ยวคันอื่นเขายังไม่บ่นเลยไถเอียงไถอะไร มันไม่มีใครบ่นหรอกครับ <laughs> ไม่มีใครทำคอนเทนต์เขาไม่บ่นกันหรอกแต่เราทำคอนเทนต์เราเล่าให้ฟังว่า ถ้า ข้างลึก ข้างลึกเปิดไว้ลึกอ่ะรถเกี่ยวมันจะไปยังไงปัญหาแรก ปัญหาที่โดนกับรถเจ้าของนาโดยตรงก็คือว่าเขาไม่ค่อยเกิดครับ ข้าวมันเกิดมันก็จะเป็นต้นต้นอ่อนๆต้นบางๆครับเพราะว่าด้านข้างอ่ะที่รถไถเปิดไว้ เห็นไหมสัปเหร่อมันจะเลียเห็นไหมเห็นไหมคนเขาทำเป็นเขาจะเลียเห็นไหม เขาจะวิ่งสโลว์นะ นะ เขาจะวิ่งช้าๆครับเพื่อเขาจะไม่ไถกบ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมร่องมันจะไม่ลึกนะ มันหูมันเบิ่งคลิปผมนี่แหละเห็นบ่มันเฮ็ดเป็น เนี่ยถ้าถ้าสุดหน่อยเขาก็ไปเร็วหน่อยแต่ถ้าข้างคัน ดูครับสัปเหร่อเขาจะค่อยๆเลียแล้วก็จะไม่ปล่อยผานลงสุด ถ้าแบบนี้ไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่าเขาจะปั่นเอา แบบนี้มันไม่น่าเกลียดอย่างผมหลานชายผมไถเมื่อวาน แบบข้างคันกูมีเท่าไหร่กูใส่ให้หมดครับ ก็คือปล่อยผานลงสุดแล้วก็วิ่งเร็วสุดเห็นไหมมันดันกบแล้ว เอ่อปัญหาปัญหาจริงก็คือว่า ถ้ามันลึกน้ำมันก็สิขังน้ำมันสิขังขังกันแท้ ข้าวที่เกิดมันก็จะเป็นดินเหลืองครับดินเหลืองมันจะเป็นเขาต้นอ่อนๆ พอเวลามันโตมา ข้าวต้นมันอ่อนมันบ่แข็งแรงมันก็สิล้มมันก็สิหมูบอยู่ในร่องครับรถเกี่ยวมันก็เอาไม่ได้ครับ ถ้าลึกมากกว่านั้นก็คือว่า คิดดูปากรถเกี่ยวมันประมาณสามเมตร สามเมตรแล้วถ้ามันเอียงรถมันเอียงนิดหนึ่งอ่ะ อีกข้างหนึ่งมันจะไม่ถึงมันจะไม่ถึงต้นข้าวมันจะเหยียบทิ้งอีกข้างหนึ่งมันก็จะเขี่ยดิน อ่าซึ่งตามหลักคนเกี่ยวแล้ว เขาจะไม่เอาปากเขาเขี่ยดินครับเขาจะเอาเท่าที่เขาเอาได้ แล้วปัญหาใครเดือดร้อนใคร ใครเสียหายเจ้าของนาครับเสียหายอันนี้เราเล่าให้ฟัง มันบ่แม่นว่า เจ้าอื่นเขาไม่เห็นบ่นไม่เห็นอะไรครับ เจ้าอื่นบางทีรถเกี่ยวน่ะเขาบ่ได้มาบ่นมาว่าอะไรหรอกเพราะว่ามันบ่แม่นนาพ่อเขา เขาเกี่ยวได้เท่าไหร่เขาก็เอาเท่านั้น เขาเอาไปไล่เหมือนเดิมเขาไม่ได้เอาเอาเป็นตันนะครับเกี่ยวข้าว เขาไม่บ่นไม่ว่าอะไรอันนี้เราทำคอนเทนต์เราก็เล่าให้ฟังว่าปัญหา บางทีนิดๆหน่อยๆถ้าเราไม่มองข้ามมันก็จะเป็นผลดีครับ หนึ่งหน้าเสมอ เขาห้องบ่เสียหายข้าวที่เราหว่านเราก็อยาก ให้มันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็ประมาณนั้นครับ มันมีวิชวิชาการแล้วก็หลักการคนที่เก่งกว่านี้ก็มีเยอะแยะครับนี่เรา เล่าให้ฟังครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ไถ นี่น้องมันก็ไม่เอาเต็มหน้าละ เดี๋ยวดูดูน้องมันไล่ข้างคันยังไงคอยดูเลย แต่ให้ไถกบร่องก็เชื่อเลยครับร้อยทั้งร้อยมันไม่มีใครไถหรอกครับ แนวเฮาไถถมห้องเฮาก็ได้ซ้ำเก่า ราคาเดิม ไม่มีใครเขาไถกบกันหรอกเราแค่ เล่าให้ฟังแต่ถ้าผมผมไถนาเจ้าของครับ หรือว่านาตรงไหนผมเกี่ยวผมจะกบให้ ตอนนี้ผมก็สั่ง น้อง โซโลเพราะว่าเขาไถนารับจ้างครับ ถ้าไปไถลอยเขาก็ไม่ไรครับเรียบร้อยครับ ถ้าร่องมันลึกเกี่ยวยากจริงครับเกี่ยวยากรถมีเปอร์เซ็นต์จมครับรถเกี่ยว เดี๋ยว ดูดิเขาไม่มีใบดันแต่เขาจะเก็บได้พอดีเลย ดูครับ มันพอดีเลยครับเห็นไหมมันมันไม่น่าเกลียดเลย ดูน้องมันจะไม่เลี้ยงเยอะจะไม่เอาลงเยอะ เดี๋ยวดูน้องเหลือบ้างครับดู เดี๋ยวดูน้องเหลือเก็บข้างครับ เก็บข้างคันครับ เห็นไหม มันจะเดินรถช้าๆครับ ไม่เนี่ยมันหัวเข้าไทยไม่ใช่โซ่ซื้อหรอก เห็นไหมครับ เพราะว่าทำไมมันต้องทำอย่างเงี้ยเขาเกี่ยวครับ เขาต้องทำให้มันเนียนที่สุด พ่นพ่น พ่น เนี่ยมันจะไม่ลึกครับเห็นไหม ดูร่องครับมันจะไม่ลึกเยอะ ฟังเพลงนี่เขา เสร็จแล้วครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่อยากไถกบร่อง ไถติดคาดพร้อมเรียบร้อยเห็นป่ะมันก็จะดูเนียนตากว่าแบบนี้นี่หยอดสบายๆเลยครับ แต่ตาแกบอกว่าไม่ค่อยไว้ใจครับ <laughs> ไม่ค่อยไว้ใจเครื่องหยอดสัปเหร่อสัปเหร่อซื้อเครื่องหยอดมาใหม่ปีนี้ นี่ เขาจะไม่เสียเวลาเขารู้ว่าสัปเหร่อจะข้ามมาเขาจะเว้นไว้เลย จะได้ไม่ต้องเหยียบเยอะ เห็นไหมเขาแค่เลียๆครับ นะเลียแล้วก็วิ่งช้าๆเอา ดินมันจะไม่ไม่สาดเยอะครับถ้าสาดขึ้นเยอะก็เป็นร่องเยอะ แบบนี้พอดีครับก็มาหว่านทั่วแล้วก็ปั่นครับได้สบาย อ่ะก็พอกันคลิปหน้าครับ ผู้ใดเก่งจะได้ก็เฮ็ดจังซั่นครับเราแค่ทำเป็นแนวทางให้ดู